นี่คือสภาพป่าชายเลนที่ถูกทำลายจากการบุกรุกเพื่อใช้พื้นที่ทำการเกษตร ทำนากุ้ง
จะหนักกุ้งคลองนี่หนักกุ้ง เดี๋ยวก็ ทำสวนนะเมื่อคนทำสวนร้านเนี่ยเอายาฉีดยา น้ำบอกว่าต้มอย่าลงในคลองนะ ตัวเราบางต้นมันอย่ารวมมาหมดนะเราเนี่ยคลองบางต้นหมดนะขนาดนั้น
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของคลองบางสน จะรับน้ำจากคลองหลายสายในอำเภอปะทิวไหลผ่านชุมชน ก่อนไหลลงสู่ทะเลที่ปากคลองบางสน
เพมันก็นะ บ้านเพเอาที่ว่าวางอย่างเองเนี่ยก็ต้องเบ็ดกับปลาพงตัวมันสิบโลก็ได้ นี่พอล่ามาพอรุนลังให้มาก็ มันก็จ้างเขาเลยผมมีพวกข้องแถวนั้นนะ
ก็มี
ผมหมดไปตั้งอาผมมีคนมาร่วมมามัน
คนมา สร้างบ้าน
มีพวกพวกข้องสัตว์มันจะขึ้นบนมังให้มังมันมากินมา
แต่ด้วยการขยายตัวของชุมชน ของเสียจากภาคการเกษตร ล้วนเป็นผลทำให้ป่าชายเลนซึ่งเป็นดั่งปราการตามธรรมชาติ เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งพึ่งพิงของสัตว์น้ำหลากหลาย ถูกทำลายลง คงเหลือไว้เพียงสภาพความเสื่อมโทรม จากปัญหาระบบนิเวศชายฝั่งถูกทำลาย จึงนำมาสู่การพยายามแก้ไขปัญหาโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
กำเราไป
<laughs> วันนี้ภาพรอยยิ้มแห่งความสุขเริ่มปรากฏออกมา เนื่องมาจากผลแห่งความร่วมมือร่วมใจของทุกคนที่ต้องการเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนบางสนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง